โอเคครับสวัสดีชาวแก๊งสุดเป่าท่านด้วยนะครับแบบวันนี้ครับตามที่ชื่อคลิปที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับผมไอ้หนุ่มเบื้องหลังนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเบื้องหลังการถ่ายเกมการ์ดนะจ๊ะแล้วก็การทำงานของผมในวันนี้อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อาจจะมีหลายเรื่องราวนะครับผมที่ทุกคนจะได้ดูกันนะจ๊ะไปชมกันเลยดีกว่านะครับผมใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ทานครับด้วยขอให้ท่านอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ โพ ออฟฟิศครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาด้วยธีมฮาวาย
นี่ก็ชนกับยอดิยอเขา
ทำไม
ทำถ่าย vlog อยู่
เอายอ vlog เหรอ
เออชื่อช่องอะไรนะ
สักทีเหอะ ช่างอะไรช่างอะไร
วอกอีหยังวะ
vlog อีกอย่างวะ
อีหยังวะ
สักทีเหอะไอ้กล้องไปกี่เดือนแล้วถ่ายทีเหอะเอาวันนี้ถ่ายวันนี้ถ่ายเหรออ่าโอเคโอเค
สวัสดีครับ
เฮ้ยครับเอาไปซะมามาคนดูหน่อยเฮ้ยมึงแต่งตัวเหมือนชักกี้เลยวะ
แจ็คกี้คือใคร
ชักกี้ไอเด็กผีอ่ะ
ตุ๊กตาผีอ่ะ
ตุ๊กตาผีที่ฆ่าคน
สีเดียวกันด้วย
สีเดียวกัน
เออดูดิ
แล้วก็เราจะมีโปรเจกต์ใหม่นะคะแต่พี่อาร์มก็เคย spoil ไปแล้วนี่
นิดนึงนิดนึงไม่เยอะมากมากโอเคสวยงามแต่ยังไม่ใช่บริษัทนะเป็นแค่โลโก้เฉย
ตรึง
หมูทอดครับหมูทอดครับ
ๆเฮ้ยเอาจริงเหรอเนี่ยหมูทอดก้อยเหรอ
แต่ว่ามีลาบด้วยนะลาบคือจับกลุ่มกินสามถึงสี่คนนะครับ
อ่า โอ้ยเฮียไปจับกลุ่มไปสวัสดีครับโอเคกินข้าวก่อนค่อยว่ากัน
อันนี้คือเทศกาลอาหารแม่ก้อยนะครับวันนี้ทุกคนดูมีความสุขกับการกินอาหารมากเพราะว่าเป็นหมูแจ่วแม่ก้อยที่อร่อยที่สุดในโลกทุกคนดู enjoy กับการกินอาหารในเช้านี้มากนะครับอันนั้นก็จะเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นของ ohana Shop ครับ
น่าสงสารกันจังวะ เดี๋ยวฟิตใหม่เดี๋ยวพี่จะเอาโต๊ะให้แล้วนะทุกคนนะพี่จะมีโต๊ะให้แล้วนะ นั่งกันแบบโอ้
อบอุ่นอบอุ่นอย่างเงี้ยอบอุ่น
อบอุ่นใช่ไหมอ่าอบอุ่นแต่ก็เดี๋ยวมีโต๊ะให้เดี๋ยวมีโต๊ะให้
เดี๋ยวมีโต๊ะให้นะแต่ก็เดี๋ยวจะนั่งกินพื้นเงี้ยเหมือนเดิม
เพราะว่าชอบนั่งกินรวมๆมากกว่า
ใช่
เออโต๊ะแยก
มีโต๊ะให้ก็ไปนั่งกินบนบนโต๊ะเลยพี่
แต่นั่งอย่างเงี้ย
แต่ไปนั่งอยู่บนโต๊ะ
เราต้องเอาความออกก่อน แต่กินข้าวแต่ละมื้อ
ฉลาดไปละพวกกู
อันนี้อันนี้อันนี้คืออะไรบ้างนี่คืออะไร
นี่คือการแข่งวงกลมที่กลมที่สุด
อ่าโดยใช้มือ
โดยใช้มือ
เฮ้ยอันนี้ของมึงสองอันเลยเหรอ
สองอันเลยของกูสองอันเลยอันนี้ของนี่ของตลาด นี่ของแต้ม
อันนี้อันนี้มึงลองทำก่อนดิ
เอาสิเอาสิ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ ใครทำเหรอ
ไข่กับแกะ
เฮ้ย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 โอเคนะ
เกือบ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 
โอ้โห
ยอดนะแนวตั้งนะ
มันก็ใกล้ๆอยู่นะ
เฮ้ยพวกแต่มึงทำได้ไงวะมึงทำอย่างงี้ไงวะ
มันเป็นมุมปากกาเฉยถ้าทำอะไรเล็กกูทำไม่ได้หรอกลองทำเล็ก
พอกันเลยน่ะฉันก็แก่เลยเลย
ไม่ได้ ไม่ได้
พี่ทำไงนะ
มันเป็นนี่ไงมุมแบบว่าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อป่านนี้เอา
อ่าแบบว่า ปึ๊บพอดี
เอาใหม่เอาใหม่บ้างเอาใหม่เฮีย
อะไรวะ
โหดอยู่นะ
ปึ๊บ
เฮ้ยไอ้เฮียเก่งอยู่นะ
ต้องสบอลมาสบอลเนี่ยศิลปะเนี่ยต้องสบอล สบอลวงกลมของสบอลนี่มันวงกลมแค่ไหน
เอางี้ดีกว่างี้ดีกว่างี้ดีกว่า
อุ้ยยากแล้ว
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบวัวมีสิบตัวคอกมีเก้าคอกเอาวัวใส่คอกได้ยังไงให้ครบ
ไม่สามารถเขียนเพิ่มได้ได้เท่านี้
ไม่ได้ไม่ได้ได้เนี่ยวัวมีสิบตัวใส่คอกไงให้ให้มันได้สิบตัว
ข้อหนึ่งสองตัวได้ไหม
ไม่ได้คอกตัวคอกตัว
สร้างโคกเพิ่มอย่างนี้ได้ไหม
ทางทางไม่ได้แล้วทำไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ เต็มแล้ว
ใช
กรม่ปศุสัตว์เขาจะแจ้งเอา ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ย มาทางจริงจังแล้ว
โอ้
กรมบริษัทเหรอ
โดนจับเดี๋ยวนะมันต้องเป็นชาวมันต้องเป็นชาวแน่นอน ไม่ใช่ฟังกับ
วัวสิบตัวคอกมีเก้าคอกเอาวัวใส่คอกได้ไงให้ครบมาละมั้งมาละมั้งแค่ดูกี่พอเอาเอางี้เลยเอางี้เลย
กูไม่รู้เหมือนกัน
เลยเพราะว่าพี่อาร์มเคยเล่นกับหนูแล้ว
โอเค ใส่ยังไงนะอ้าว
อ่าสอง
ใช่ไหม
อ่าใส่ไหมล่ะ
คำว่าสิบเขียนไงหนู
วัว
อะไร
สิบ
อ๋อเสือ
เอ้ยไม่ใช่เอ้ย
มันจะเท่อยู่แล้ว
เอ้ยลืม
สอเสือสระอีบอยไม้
ตัว
ตัว
เนี่ย โอ้ยเกือบจะเท่อยู่แล้วเรียกเรียกเรียกกล้องซะกูแบบต้องกล้องกล้องจับ
ไม่แต่บ้านกูเรียกบ้านกูเรียกว่าโคไงไม่เรียกว่าวัวไงอ๋อโค
ทำไมเออว่า
อ๋อ
มึงว่านี่ทำไมไอ้จิตวิทยา
ว่าให้มีสิบตัว เอ้ยมีสิบตัวแบบนี้
ใช่ป่ะในหัวหนูยังเป็นวัวเก้าตัวอยู่เลยหนูก็มานั่งคิดอ้าวแล้วเลขเก้าหนูเลยเขียนแต่ละเอ
แล้วเรียกกล้องแล้วแบบ
ก็เก้าเขียน
กาเท่แล้ว
เออได้ว่ามันต้องเป็นภาษาแต่จำไม่ได้ว่ามันต้องเขียนว่าอะไร
สิบสิบเขียนยังไงสิบเขียนยังไง
เขียนหนังสือไม่เป็นเลยทีนี้
เอ่อทำแบบนี้
เก้าสระเอถ้าเป็นก้าขากอไก่ไหม
อ๋อเออ
ว่ายังไงห้ามยกปากกาขึ้น
โอ้โห
แล้วเส้นก็ห้ามทับกัน
เล่นแต่น้อยอ่ะเล่นแต่น้อย
อ่า เอาเอาเอาให้คนให้คนลองดูก่อน
ยังไงนะพี่
นี่มึงมั่นใจเลย
ทำวาดวาดรูปเนี้ยแต่ว่าห้ามยกปากกาออกอ่ะ
ห้ามเส้นทับกัน
ใช่
ใช่ห้ามห้ามขีดมาที่เดียวกันอ่ะห้ามวิ่งเส้นทางกันแต่แต่ว่าแต่ว่าเฉลี่ยงอย่างนี้ได้
พี่อาร์มล่างบอร์ดแล้วนะเมื่อกี้
เออ
เขาเขียนเหรอ
เฮ้ยไม่ได้อ่ะเหลือนี่อีก
ขอลองนะ
เฮ้ยเอาไม่ใช่ว่ะ
อ่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้มึงมาเล่นบ่อยมึงมาเล่นบ่อยติ๊กต็อกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นรูปบ้านแบบนี้
ไอ้เหี้ยกูนึกไม่ออก
ไม่เคยเล่นเลย
ปึ๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮึบ
จืด
ฮึบ
วันออก
ฮึบ
เออ
ฮึบ
อ๋อ
ฮึบ
เออ
ฮึบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นี่มันได้ว่ะไอ้คำว่าไม่เคยเล่นเลยนี่ก็คือพูดเกริ่นไปก่อนป่ะ พูดเกริ่นก่อนเหมือนเหมือนเหมือนบุยอใช่ไหม
ให้ดูตัวเองไม่เก่ง
ไอ้แต่ละคนนี่พวกนี้เนี่ย
นี่กำลังจะ
เออ
ลบ ความจำโทรศัพท์มันเยอะก็เลยพยายามลบวิดีโอไปเจอวิดีโอนี้ ที่เรากำลังลองเล่น ลองเล่นว่า
ลองกล้องลองกล้อง
อัดหน้าจอแล้วจะมีเสียงไหมงานลูกค้า และโทรศัพท์แอลอะแต่มันไม่มีเสียงไง
ก็ลองเล่นกันแล้ว
ก็ลองเล่น
ไปเรื่อยลองทำหน้าตา
ทำหน้าเออทำแบบเล่นหูเล่นตาใส่
เฮ้ยอะไรทำอะไรเล่นเลยกันเล่น
อะไรสักอย่างหนึ่ง
เล่นอะไรกันนะ
อ่า
ปัง
โอ้ยเฮีย ถ้าเป็นจอยเล็กเงี้ยมึงเอาลงได้ไหม เล็ก
ไม่ได้ไม่ได้ แต่เดี๋ยวจะเส้นเล็กๆเส้นเล็ก
ๆสรุปก็เลยไม่ลบ
ก็เลยไม่ลบเพราะว่า
คือเปิดหัวมาด้วยหน้ากูเลยจบที่ตุ๋ยดีว่า
คือแบบก็ดูว่าอะไรทำไมมันมีพี่มีนทำไมทำไมมีตูดวะ งงมาก
มันเป็นปริศนา เฮียมาก
เออก็ดีนะ
ทำถ่ายจบไปหนึ่งงานนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะมีเป็นวันที่น้องฝึกงานนะฮะฝึกเสร็จกันแล้วด้วยนะครับผมก็เป็นเรื่องเป็นราวของการถ่ายลงถ่ายรูปกันขึ้นบอร์ดนะครับโหนี่ดูหลังบ้านไม่ดูนานสาม สอง หนึ่งปึ้งโอ้โห โคตรดูรกอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการถ่ายรูปกันนะครับผมอองตองถ่ายเหมือนเดิม
เนียมมันเป็นธรรมเนียมเพราะว่าตอนนี้เด็กฝึกงานจะจบหมดแล้วอ้าวไอ้เจมไปไหนเป็นตากล้องให้หน่อยแป๊บนึงดิ
ได้ดิ
เย้เด้อ เสื้อแมนซีเหรอ
ใช่ใช่แมนซีครับผมตามติดชีวิตแอลแซงนะครับนี่พบกับแซงวี
ใช่แซงวีมาครับมาถ่ายรูปจบฝึกงานกันเถอะครับทุกคน
อ่าเป็นให้เด็ก
มา ใครเป็นคนแรกใครเป็นคนแรก
ใครเป็นคนแรก
ยอมจ้าเฮ้ย
ผมไม่ครับ
จริงเหรอ
ผมมาฝึกครับ ครับผมมาฝึกเป็นตากล้องครับ
ลิ้นเป็นอะไร โอ้โห
กูให้ไม่ผ่าน แต่ไม่ผ่านไล่ออกพร้อมค่าปรับ
โอ้
เลือกมุมมาเลยนะเด็กๆพร้อมนะคะสามสองหนึ่ง
แชะ
โอเค
คนต่อไปครับคนต่อไป
ต่อไปครับ
นุ่นตอนนี้ในทรงผมของน้องตื้อ
ต้องใส่แว่นด้วยวันนี้หนูไม่ใส่
ชอบกินจื้อ
อร่อยอร่อย
ไม่ได้
พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม โอเค อย่ามอยมาเร็ว
อย่ามอยอย่ามอย
ถือแว่นรอแล้วอ่ะ
ไหนดูหน่อยดูหน่อยดูรูปหน่อย
ด้วย
กำลังชาร์จ
อ่ะตรงไหนคะยามอย
ดูห้องน้ำไหมในห้องน้ำ
อ่ะในห้อง
จริงไหมเนี่ยจริง
ไม่เคยมีใครถ่าย
ป้ายประกาศเลย
ถ่าย
นั่งหัวป้ายอ่ะ
นั่งเลยป้ายประกาศ
จริงเหรอนั่งเลยเหรอ
นั่งเลยพี่
อุ้ยยากมากแม่พร้อมนะสามสองหนึ่ง โอเค เหลือไอ้เต้อะอันนี้ไงเต้ถ่ายรูปเต้ถ่ายรูปหลังบ้านหลังบ้าน
เอาหลังบ้านเลยเหรอ
ห้องทำงาน
แชมป์ล้างจาน
แชมป์ล้างจาน
ความทรงจำโอเคพร้อมนะสามสองหนึ่ง โอเค เขียนนะเขียน
เราจะมีที่พอติดอยู่หรือเปล่า
ไม่พอแน่นอน
เราต้องทำยังไงหรอ
เราต้องซื้อเพิ่มแต่ว่าติดไปก่อนเดี๋ยวไปซื้อมาให้โอ้โหนี่หกสิบชีวิตแล้วแล้วเนี่ย
ใช่เป็นแบบว่า ครอบครัวใหญ่มาก
โอเคมา thank you รุ่นเท่าไหร่แล้วครับ
แปด
รุ่นสิบแปดแล้วนะครับป๊าดรุ่นเท่าไหร่ครับ
สามครับ
อุ้ยน่ากลัวมากแก่มาก แก่เกินไหนขอดูรุ่นหน่อยขอดูรุ่นหน่อย อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยยังไม่เท่ว่ะไม่เท่ตรงไหนเท่ตายเท่สุดๆรู้เลยว่าเต้แน่นอน
ใช่เพราะว่ามีแต่ผมอยู่หลังบ้านคนเดียวเวลา
อุ้ยน่ารักอ่ะกระดานแน่นมากแม่
อันไหนพี่แอลอันนี้เหรอ
ใช่
พี่แอล
เท่ดิ
อันไหนพี่นา
นี่ไง คนหล่อคนดีคนเดิมวิ่งแต่แล้วเหรอ เบียดเบียดกันไปก่อนนะข้างล่าง
สีดำเหมือนกันสีดำเหมือนกันสีดำเท่กว่า
ใครมา ตื่นใครมาเนี่ย ใครมาเนี่ย อ๋อกลัวกลัวกลัว อะไรอ่ะไม่รู้จักกันแล้วเหรอ ไม่รู้จักกันแล้วเหรออ้วนใส่เสื้อเท่ตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
สปอนเวอร์ชันเด็ก
ซาบอนจูเนียร์หาเดียวหาเดียวไม่เอา ไม่เอา
เพิ่งตื่น
ไม่เอาไม่เอาเอาร้องแล้ว
แล้ว
ร้องแล้ว ร้องแล้ว
ไม่ชอบดิ้วเหรอลูก
เอ้า
ไม่ชอบดิ้วเหรอ แล้วชอบป้องปะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหมือนกัน
เออ
มามา
ไม่ชอบ
ก็ไม่ชอบเหมือนกัน
ชอบชอบชอบ
โอ้โอ้โอ้
ไม่แซวอย่าแซวไม่แซวแล้วไม่แซว
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
ไม่แซวแล้ว
โอ้มันตกใจเนอะ
ไม่แซวแล้วไม่แซวแล้ว
ตกใจตกใจ ตกใจตกใจ เฮ้ยหนูไม่หนูไม่เคยได้ยินไอ้แบดร้อง อ๋อพี่ดิวแกล้ง
ไอ้ดิวแกล้งให้เด็กร้องไห้
หยิกอะหนูเห็นเขาหยิกอะ
ขี้หูขี้ตาไหล
ป่วยไหมครับพี่ ไม่ แข็งจังวะ
สตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่อง
แต่เราไปฟันไม่มีฟันหายแล้วเนี่ย
โคตรน่าสงสารไอ้แบดน่าสงสารมาก ไม่เป็นไรไม่มีใครไม่มีใครทำอะไรน้องเลย ไอ้น้องตกใจ
ยิ่งผมยิ่งร้องยิ่งร้อง
ตื่นตื่นกำลังกำลังเซ็ตอยู่ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยให้ยอนร้องเพลงร้องเพลงให้น้องฟังหน่อย
ตื่นใจจังเจอไปห่างจังเต็มตา
จริงจ้า จ้าจ้าจริงจ้า
อายุเอาไว้แล้วไม่เคยทราบสอง
เออเออ
ตาทางกะทิแท้มีเสน่ห์เป็นก็
เออ
ของเดิมที่เคยครอบครองเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน ชอบไป
เจ๊ชอบแม่ห่างดีกว่า ชอบหมอลำดีกว่าเอาเงียบเลย
หรือว่าชอบฟังลำไย
ยอมเงียบ
ฟังลำไยเหมือนพ่อ
มาถูกจุด
เดี๋ยวจำนะจ้าพิมพ์ใจ
ยานยาน
เดิน
ไอ้ดิวแกล้งเด็กอ่ะ
เอาตุ๊กตาให้หมอร้องแกล้งเด็ก
ไอ้ดิวบอกว่ากัดเลยกัดเลยอย่างเงี้ย
ไม่มี
โอ้แย่เกินแย่เกิน
กลัวกัดกัดกัด
อย่าดีทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวเราลูกไอ้ดิวก่อนเนี่ยเราค่อยไปแกล้ง
เหรอหยิกหนูใส่จับใส่โอ่งอะหนูอะ
เอาให้หนังกรอบเลย
โอเคครับมาโผล่งานที่สองนะจ๊ะนี่อีกแล้วเจมห้าร้อยซิตี้แคมป์มาอีกแล้วจะมาดูกันว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะตรงไหนดีนะนี่ครับผมเวลามาก็จะเดินมาหา location ก่อนว่าสามารถถ่ายตรงไหนได้หรือไม่ตรงไหนถ่ายได้ตรงไหนถ่ายไม่ได้จะเป็นอีกทีนึงอันนี้เป็นปากกา
แต่ว่ามันแดดลงกัน
แต่ว่าถ้าพี่สะดวกสะดวกอ่าสะดวกฝั่งนู้นก็ได้แล้วแต่
เพราะเราถ่ายสี่โมงเนาะ
สี่โมงครึ่งค่ะเราเริ่มถ่าย
แดดยังลงไม่ทัน
วันนี้ก็เป็นวันที่ผมมาดูเฉยๆนะครับผมเป็นผู้ดูไม่ได้เป็นผู้เล่นนะครับคลิปเกมการ์ดคลิปนี้ก็จะไม่มีผมนะครับผมหลายคนถามว่าเอ้าทำไมอยากให้คนนู้นมาเล่นจังไงคนนี้มาเล่นจังเมื่อไหร่ทำไมคนนี้ไม่เล่นคนนั้นไม่เล่นเกมการ์ดนะครับผมเราวิเคราะห์กันมาแล้วว่าจะให้สนุกสุดๆก็คือเจ็ดคนนะครับเกินไปกว่านี้เกินเฟรมด้วยคนเยอะเกินไปเราเล่นกันหนึ่งสำรับคือหนึ่งตานะครับถ้าเกิดเยอะไปกว่านี้เกมจบไวแต่ถ้าเกิดให้น้อยกว่านี้ก็จะไม่สนุกนะครับเจ็ดคนเป็นเป็นจำนวนบุคคลที่เราคิดว่าสมส่วนแล้วก็สมควรแล้วนะจ๊ะเพื่อการถ่ายทำที่ดีที่สุดที่เดิมตรงนี้ตะดึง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 อ่ะเดี๋ยวก็อาจจะเซตตรงนี้กันเป็นที่ถ่ายทำนะครับแล้วก็เริ่มถ่ายทำกันวันนี้ ผมเป็นนักเบื้องหลังครับพ่องวันนี้
นักเบื้องหลังคือยังไงวะ
นักเบื้องหลัง
เบื้องหลังก็เบื้องหลังเลยวะ
แล้วทุกคนเป็นเบื้องหน้าเราเป็นนักเบื้องหลัง
นักเบื้องหลังเออ
เออมีนักเบื้องหน้ากับนักเบื้องหลังผมก็จะนั่งจิบๆแล้วก็ดูคุณเล่นนะครับเอาให้สนุกนะครับ
ผมมันทุกเทปอยู่แล้ว
อ๋อมันทุกเทปมันทุกเม็ดเหมือนขนม
มันทุกเม็ด
โก โกไอโกโกริม
ก็พูดก็พูดตรงๆอะไรโกแก่โกแก่ไป
โกริมคลองโกริมคลอง
จะโกหนุ่มโกอะไรก็ว่าไป
เออจะโกโกแก่โกแก่ไปอย่าไปคิดให้มันตลกแล้วออกมาตลกไหม
ผมเพิ่งตื่นครับผมขอโทษ
ทำไมคุณถึงนอนได้
อ่ะผม
ฮะดาราใหญ่นักเหรอคุณอะ
ไม่ย้าย
โอ้ยคุยโหลดแพทไม่ทันคุยกับ
เพิ่งตื่นจริงเพิ่งตื่นจริง หลับทั้งคันจริงคันกูอะ
ไม่หลับทั้งคัน
มาแอลจะไปสั่งน้ำมีใครเอาอะไรเพิ่มพี่อาร์มเอายำไข่ดาวใช่ไหม
ไม่เอา
เออ
เรียนสิ
เอาอะไรอีก
เอา
โอ้โหตื่นมากินเหล้าเลยอะ
ไม่เคยเจอตอนวันกินเลี้ยงปีใหม่เหรอแม่งปลุกกูเฮ้ยมันปลุกกูขึ้นมากินเหล้าตอนหกโมงเช้าไอ้เหี้ย
เฮ้ย อาร์มคือรีเจนซี่
เออ
หนึ่งเหรอ
โซดาสาม
สลัดสี่ไปเลย
โซดาสี่น้ำเปล่าสอง
พี่เอา
น้ำแข็งถัง
เอาชามะนาวมาก่อน อันนี้ครับผมอันนี้คือจัดเรียบร้อย
อ้าว
ที่นั่งอ้าว นี่ก็ vlog เหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้
นี่กล้องคุณนี่นะ
กล้องผมครับ
ใช่ไหม
เขาเรียกว่าการสร้างอาชีพให้น้อง
เยี่ยมมากเลยครับ
เพิ่งจะถ่ายเลย ให้แม่งเป็นหลายเดือนแล้วยันแม่ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะไม่รู้เขินที่หนา
ถ่ายเลยเขาพ้อง
ก็คือ
แล้วมึงคิดดูนะกว่าจะได้ลงมึงคิดดูกี่วันลง
สองวัน
อ่าโอเคโอเคอ่ะจัดไปจัดไปอ่านี่เดี๋ยวพี่เบียร์จะมาแล้วคนดูที่มองกลับมานะครับผมคนดูมองเข้าไปนี่ohana
อ่าสองวันนะ
นะครับผมก็จะมองมานี่ก็จะเห็นว่า เลขอะไรคือเลขอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คลิปนี้สนุกไหมครับคุณแต้มครับ
สนุกมากเลยครับ
คนดูก็สนุกใช่ไหมครับ
สนุกเหมือนกันหมดเลย
โอ้ คนเล่นก็สนุกใช่ไหมครับ
ขอให้หาคนเล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ดูสภาพถามเนี่ยคนเล่นสนุกไหม
จะปิวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สนุกดีครับ
สนุก
ผมว่าผมเต็มที่ครับผม
อ่า
เก็บมาแดงไว้ในคลิป
อ่า
ผมเชื่อครับผมเชื่อผมเชื่อว่าเต็มที่
เฮ้ยต้องหาอะไรมาทับไว้สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญครับเชิญนี้ได้เลยครับนั่งด้วยกันได้เลยครับแขกมาแล้วเดี๋ยวบีบแขกก่อน นี่ฮะเขากำลังจะเริ่มกันนะครับผมส่วนผมไม่มีอะไรทำก็จะยืนคุมเกมไปห่างๆนะจ๊ะเดี๋ยวจะให้ดูเบื้องหลังคร่าวๆแล้วกันนะครับ จบกันไปหนึ่งวันครับผมเหนื่อยไหมจ๊ะ
ไม่เลยค่ะ
วันนี้ชิลมากเลยนะชิลจนง่วงไม่ใช่แค่เราชิลนะร้านนี้ก็ชิล <laughs> เงียบ
ปกติคนเยอะนะ
เงียบกริบเลย เราก็จะมีโซนที่นั่งกินกันอยู่นี่นะครับผมแล้วก็โซนน้องนั่งกินอยู่นู่นนะครับแล้วเราก็จะมุ่งกลับบ้านกันแล้วนะจ๊ะ
วันนี้เด็กๆน่าจะดึกเพราะว่าจบฝึกงานแล้ว
อ่าจบฝึกงานก็นั่งซัดกันหน่อยโอเคกลับบ้านดีกว่าโผล่ห้องดำโยโอเคครับโผล่ห้องดำนะครับผมนั่นแหละครับอย่างที่บอกไปนะครับผมผมเห็นว่าหลายคนสงสัยนะว่าทำไมเกมการ์ดเนี่ยทำไมคนไม่ครบไม่เอาคนนี้เข้ามาเล่นบ้างไอ้คนนู้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอย่างที่บอกไปครับเกมการ์ดจะให้สนุกอ่ะเจ็ดคนกำลังดีครับเยอะไปกว่านี้เกมจบไวน้อยไปกว่านี้คลิปไม่สนุกนะครับมันก็อยู่ประมาณนี้แหละเราคำนวณมาอย่างดีแล้วนะครับผมกับเนื้อหาเกมกับภาพที่จะออกมากับคนที่โอเคแล้วสำหรับเกมนี้นะครับถ้าเกิดมีแขกรับเชิญโอน่าก็จะสลับเปลี่ยนเหม็นหมุนเวียนกันไป สลับเปลี่ยนเหมียนน่าก็จะสลับเปลี่ยนเหมียน ถ้าเกิดมีแขกรับเชิญโอน่าก็จะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับผม โอเค ถ้าเกิดมีแขกรับเชิญโอน่าก็จะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ่าย vlog มาหลายๆคลิปที่ผ่านมาก็ทุกคนก็จะเห็นว่าผมทำงานทำแต่งานทำแต่งานนะครับถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากครับแต่ถามว่ามีความสุขไหมก็มีความสุขมากเช่นเดียวกันนะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินคำว่าจงทำงานที่รักแล้วเราก็จะเหมือนว่าเราไม่ได้ทำงานอีกเลยมันอาจจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับใครบางคนแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับใครอีกหลายๆคนด้วยนะครับกับการที่เลือกงานที่ตัวเองรักได้เพราะหลายคนมีภาระหน้าที่การงานไม่เหมือนกันนะครับผมเข้าใจนะครับไม่ใช่ทุกคนที่จะ all in หมดหน้าตักได้ในการบุกลุยกับชีวิตที่ตัวเองวาดฝันเอาไว้นะครับอย่างตัวผมนี่ผมทำได้เพราะผมไม่มีภาระนะครับผมผมไม่มีพ่อไม่มีแม่ผมเลย all in หมดหน้าตักได้กับงานที่ผมทำแล้วก็ใช้เวลาสู้มาแปดปีกว่าจะเป็นอาร์ม ohana ได้ทุกวันนี้ก็สาหัสเหมือนกันนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็ไม่สามารถ all in ได้เพราะภาระหน้าที่มีพ่อแม่ที่ต้องดูแลมีน้องมีพี่ที่ต้องดูแลเลยจำเป็นจะต้องทำงานสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ฝันเอาไว้มันแลกมันด้วยปัจจัยแล้วก็เม็ดเงินผมเลยอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเราทำงานที่เรารักที่เราชอบไม่ได้สิ่งที่เราทำได้มากสุดก็คือหาความสบายใจกับงานที่ตัวเองทำนะครับหาความสุขเล็กๆกับงานที่ตัวเองทำผมว่าทุกงานมีความสุขหมดครับอยู่ที่ mindset แล้วก็วิธีคิดของเรานะครับอยากให้ทุกคนจำไว้ว่าคนเราไม่ต้องเก่งทุกอย่างแต่จงมีความสุขกับทุกชิ้นงานที่เราทำนะครับผมว่ามันจะออกมาดีทั้งด้านจิตใจและก็ด้านเม็ดเงินนะครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมสู้ๆกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะฮะอย่าลืมนะครับผมติดตามเพจ ao ด้วยนะครับอาจจะมีสินค้าต่างๆที่จะออกมาเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็ ohana Shop ด้วยนะครับขอบคุณมากที่ดูจบ vlog นี้นะครับผมสำหรับวันนี้ ao ขอลาไปก่อน สวัสดีสวัสดีบ๊ายบายเดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยความสุขเล็กๆน้อยๆที่ผมแอบถ่ายเอาไว้ในระหว่างการผมทำงานนะครับไปดูกัน
ขยัน
ต่อยจริงนะเว้ย จริง เพราะกูเล่นหนังมาก่อน มึงก็ต้องเล่นจริง จริง ซ้อมซ้อมกันพี่ ถ้า action ค่อยต่อยจริง
วันวันหาแต่เรื่องไอ้ออสมึงเป็นคนยังไงเนี่ยดีกันยัง จับมือให้เห็นก่อน จับมือกันก่อน โอเค
จับไม่ได้พี่เพราะฉากต่อไปมีต่อยจริง
เอ้ย ให้เขาสบายใจ
ได้
เต้นด้วยกันเต้นด้วยกัน
<laughs> บันเทิงจริง
นี่โยกหน้าถ่ายกับพี่หน่อยโยกอย่างนี้ นี่เดี๋ยวผมดูดูดู step ดู step เอาทางนี้เอาทางนี้ ไปไปไปเออ แล้วมาหันหน้าช็อตกัน เอาเอาแจ็คมั่งแจ็คมั่งแจ็คมั่ง นี่ เอาไป ตึ๊กตึ๊ก ข้อมข้อมไอ้สัตว์ข้อมข้อมไอ้ออสไม่ได้
อ่ะเฮ้ยต่อยจริงแล้วเว้ย เฮ้ยเชียร์เลยเว้ย จ้าไปเลยจ้ามา